นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง สอนรักยัยจอมดื้อ ตอนที่สิบ พี่ก้อยคะ ยายดาวิกาอะไรเนี่ย ท่าทางจะออเซาะนะคะ ป่านเนี้ยตานนท์ ทั้งแม่ดาอะไรนั่นยังไม่ลงมาทานข้าวอีก ปล่อยให้หัวงอกหัวดำนั่งหิ้วท้องรออยู่เนี่ย หรือต้องรอให้ขึ้นไปอัญเชิญคะ ดารุณีเบะปากขณะพูด หมั่นไส้อีกฝ่ายที่ตนกำลังพูดถึง อย่างลอยหน้าลอยตาจนป้าก้อยแอก็แอบหลบหน้า แอบกลอกตาอย่างไม่ชอบใจเช่นกัน เพราะเธอยังไม่รู้สึกอะไร อีกอย่างก็ไม่ได้เลยเวลาสักเท่าไหร่ ส่วนลูกชายของเธอนั้นเลือกที่จะออกไม่ออกความคิดเห็น เพราะเข้าใจว่าทั้งสองเพิ่งจะจดทะเบียนสมรสก็อยากมีเวลาเป็นการส่วนตัวกันบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดา จะให้เด็กขึ้นไปตามก็แล้วกันนะคะ ป้าก้อยอึกอักอย่างไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ แค่เอ่ยเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องเกิดราวเพียงเท่านั้น และเพื่อประคับประคองสถานการณ์ ไม่ต้องไปตามหรอกครับ ป้าก้อย ผมช้าเอง ถ้านานีจะโทษก็โทษผมเถอะ ด่าเขาตามใจผม ผมก็อิดออดไปเรื่อย ธนนท์เล่าเรื่อยเฉย แต่ดวงตามองศพกับเมียของเขาด้วยดวงตาที่พราวระยิบระยับส่งความในจนดาวิกาต้องหลบตาเขา แก้มแดง แก้มนวลแดงระเรื่อ ก็เพราะเป็นจริงอย่างที่เขาบอกนั่นแหละ เขามัวอ้อยอิงเช็คสภาพเธอเสียจนทุกอย่างสายไปหมด คนมีเมียสาวท่าทางโอ้อวดจนคนเป็นน้าเบะปากอย่างนึกหมั่นไส้ และต้องหมั่นไส้อีกครั้ง เพราะแทนที่เจ้าของบ้านจะนั่งหัวโต๊ะอย่างที่เคยกลับนั่งข้างเมียของเขาเสียแทน ผมขอโทษนะครับ ที่ต้องให้รอซะนาน ทานข้าวกันเถอะครับ เจ้าบ้านผายมือบอกอย่างอารมณ์ดี เนธานยิ้มอย่างไม่ถือสาให้พี่ชายและพี่สะใภ้ที่เอาแต่หลบตาทุกคน ทานเยอะๆนะครับน้องดา เนธานบอกพี่สะใภ้ที่อายุน้อยกว่าตนเสียหลายปี ท่าทางเป็นห่วงเป็นใย แต่ในตาสื่อแววทะลึ่งกับพี่ชายจอมหื่น เหอะ ที่กับแม่ละไม่ห่วง ไปห่วงอะไรกับพี่สะใภ้ของแกฮะ เนต ท่าทางจะอิ่มมากกว่าหิวละมั้ง อรุณียังเหน็บทั้งลูกทั้งหลานสะใภ้ที่ตนไม่อยากรับมาร่วมวงตระกูล ดาวิกาเองก็ชักจะเหลืออด ก็เลยออกปากโต้โต้กลับเสียงหวาน แหม รู้ใจจัง จริงอย่างที่บอกเลยค่ะ คุณนนท์เขาเลี้ยงดาดีมากเลยค่ะ ไม่เคยทิ้งดาให้อดอยากปากแห้งเลย อรุณีพอได้ยินประโยคนั้นถึงกับขึ้น แทบส่งเสียงกรีดกราดออกมาทันควัน ดาวิกาเองก็ได้แต่ถอนใจ เผลอสบตาคนใกล้ตัวอย่างขอลุแก่โทษ ก็เขาบอกเองนี่ว่าจะเข้าข้างเธอ เธอเองก็ไม่ชอบให้ตัวเองถูกว่าโดยไม่ยอมตอบโต้ ตายตานนท์ นี่แก ฟังเมียแกพูดนะ หล่อน หันมาฟ้องหลานชาย ปากคอเราะร้าย ไม่รู้จักเด็ก ไม่รู้จักผู้ใหญ่ ว่าแล้วก็ทำท่าฮึดฮัด ระวังเถอะ หลานฉันเบื่อเธอวันไหนแล้วก็ เกิดเลื่อนขึ้น เกิดเลี่ยนขึ้นมาเธอจะได้อดแน่ๆ คราวนี้ดาวิกาก็สะดุดคำพูด ขณะที่เนธานรีบห้ามทับ แม่ครับ ทานเถอะ ผมหิวแล้ว นั่นสิครับ น้านีทานเถอะ เดี๋ยวอาหารจะชืดแล้วไม่อร่อย ธนนท์ทำหน้าไม่ถูก ทั้งที่เขาเป็นคนใจเย็นมาโดยตลอด แต่ก็ยังปวดหัว นึกรำคาญใจกับความเอาแต่ใจของน้าสาวของตน หลังจากนั้นแทนที่จะทานอาหารกันดีๆ อรุณีก็ยังหาเรื่องดาวิกาอยู่ได้โดยตลอด หาว่าเธอจับจดไม่ทำอะไร ทำอะไรไม่เป็น เอาแต่ชี้นิ้วสั่งบ้างละ ทั้งที่ตนเองก็ไม่เคยรู้จักดาวิกาเลยสักนิด นั่นยิ่งทำให้บรรยากาศในห้องอาหารบนโต๊ะอาหารผ่านทำให้อาหารไม่ย่อยกันไปหมด อรุณีทำไปทั้งหมด เอาแต่กล่าวว่าดาวิกา แต่ทั้งธนนท์และเนธานก็คอยเข้าข้างดาวิกาจนอรุณีนึกหมั่นไส้ อิ่มแล้วจึงสะบัดก้นขึ้นห้องไปอย่างไม่พอใจ โดยที่ไม่รู้เลยว่าดาวิกาเองก็อึดอัดใจพอกันกับสภาพที่ตนต้องอดทน เธอแอบไปยืนถอนใจเพียงลำพังที่สวนข้างบ้านหลังจากหลบสามีหมาดๆออกมาได้ โดยไม่รู้เลยว่าเนธานก็มานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งตรงนั้นมีบ่อปลาคาร์ฟตัวโตๆราคาแพงที่ธนนท์เลี้ยงเอาไว้ ประดับบารมีหลายตัว อ้าว คุณเนตร มานั่งทำอะไรตรงนี้คะ เธอเอ่ยทักทายพยายามเก็บกดอารมณ์ความไม่พอใจของตัวเองเอาไว้ลึกๆ ด้วยว่าคนที่เธอไม่พอใจคือมารดาของเขา คิดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ พี่เองก็คิดว่าจะไปเที่ยวไหนดี พี่ไม่ได้กลับมาเที่ยวเมืองไทยนานหลายปีแล้วด้วย ดาวิกาฟังไปยิ้มไป เสียดายนะครับ ถ้าพี่รู้ว่าจะมีสาวๆน่ารักน่ารักมาอยู่ที่นี่ คงกลับมาเสียนานแล้ว ไม่งั้นเราคงได้เจอกันทุกปี เนธานนึกเสียดายจริงๆ เพราะดาวิกาน่ารักมาก โดยเฉพาะเมื่อเวลาที่เธอยิ้ม แต่ตอนนี้ กว่าจะรู้ก็สายเกินไป เพราะท่าทางพี่ชายของเขาจะหวงเมียเด็กอยู่ไม่น้อย ดาวิกาเองก็พอจะรู้ดอก เนธานเอง ก็ดูท่าทางคารมคมคายเจ้าชู้ไม่ออก และเธอก็ควรระมัดระวังตัวให้มาก น้องดา มีเวลาพาพี่เที่ยวบ้างหรือเปล่าล่ะ เนธาน ถามอย่างอารมณ์ดี แหม ดาต้องทำงานนะสิคะ วันนี้ก็ขาดงานมาวันหนึ่งแล้ว ว่าแต่ คุณเนธานอยากจะไปเที่ยวที่ไหนล่ะคะ เธอถามยิ้มยิ้ม แต่เนธานห่อปาก โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าพี่ชายของผมใช้งานเมียอย่างหนัก เพราะอย่างนี้เธอจึงรีบออกรับแทนเขา ไม่ใช่นะคะ ดาอยากทำงานเอง จะได้เรียนรู้เพื่อเอาไปบริหารรีสอร์ทของแม่นะคะ เธอรีบอธิบายอย่างวุ่นวาย ไม่ยอมให้อีกฝ่ายเข้าใจสามีของเธอผิด เพราะไม่อยากให้ใครมองเขาในแง่ร้าย โดยเฉพาะยิ่งเป็นญาติพี่น้องของเขา เนธานหัวเราะร่วน เพราะไม่ใช่ว่ามองไม่ออก ที่ดาวิการีบออกปากรับแทนพี่ชายของเขาจ้าละวัน แหม พี่ก็แค่แหย่เล่นหรอกน่า อย่าซีเรียสไปเลย อิจฉาพี่นนท์ชะมัด ได้เมียน่ารัก และยังปกป้องกันอีก โอ๊ย อยากได้เมียแบบนี้มั่งจัง เขาทำท่ายกมือขึ้นทับอกเหมือนเจ็บจริงๆ ทำเอาคนที่ถูกแกล้งแหย่ แก้มแดงระเรื่อแบบปิดไม่มิด และดาวิกาก็ทำท่าปากยื่นน่ารัก ดาพูดจริงๆนะคะคุณเนน ดาพูดจริงๆนะคะคุณเนธาน ครับ ครับ พี่เชื่อแล้ว เรียกพี่เนตเฉยๆเถอะ ไม่ต้องเรียกคุณหรือคุณเนธานอะไรหรอก เขาบอกยิ้มยิ้ม คราวนี้ไม่มีท่าทางเล่นๆอีก เธอก็เลยพยักหน้าตอบรับ เพื่อรับไมตรีจากเขา ได้สิคะพี่เนต โอเคดีมาก คราวนี้เราก็เป็นพี่น้องกันแล้ว มีอะไรก็บอกพี่ได้นะครับ ยิ่งกับเรื่องของแม่พี่เนี่ย แต่จะว่าไปท่านก็เป็นห่วงพี่นนท์เท่านั้นเอง มันอยู่ที่คนโทรไปฟ้องแม่น่ะ ไม่ค่อยประสงค์ดีเท่าไหร่ แม่ก็เลยของขึ้นน่ะ เขาเล่าไปยักไหล่ไป ทำให้ดาวิกาคิดอย่างขุ่นใจว่าใครกันหนอเอาเรื่องของเธอไปฟ้องคุณอรุณี ทำให้เธอต้องถูก ซักฟอกต่อว่าถึงขนาดนี้ เนธานก็มองสีหน้าของเธอออก สีหน้าที่แสดงออกถึงความไม่สบายใจ ทำให้เขาชวนคุยเรื่องอื่นไปเสียแทน กระทั่งเวลาผ่านไปสักครู่ที่เห็นเด็กรับใช้มาด้อมๆมองๆ เธอจึงขอแยกตัวออกมา จึงเห็นได้ว่าธนนท์ที่กำลังเดินตามหาเธออยู่เช่นกัน หายไปไหนมาหึ ฉันอาบน้ำแป๊บเดียว เขาทำสีหน้าดุอย่างไม่จริงจังนัก ขณะที่ดาวิกาหันหลังไปปิดประตูห้องนอน ไปเดินเล่นมาค่ะ มีอะไรจะใช้ดาหรอคะ เธอถามค่อนข้างมีสีหน้าจริงจัง เขาจึงยิ้มอย่างเอ็นดู ฉันก็อยาก ฉันก็แค่ไม่อยากจะห่างเมียนะ ดาวิกาใบหน้าแดงก่ำ เมื่อเขาพูดอย่างนั้นเพราะอดเขินไม่ได้ อย่าเรียกแบบนั้นไม่ได้หรอกคะ เขาหัวเราะในลำคอ มองออกเห็นเห็น เพราะเขาอยู่กับเธอมานาน อาการเขินอายของเธอมักปิดเขาไม่มิด จะเขินทำไมล่ะ ก็ดาเป็นเมียของฉันจริงๆนี่ ถ้าไม่ชิน ก็จะเรียกว่าที่รักดีไหม มีทางเลือกเท่านี้แหละ ถ้าฉันลืมตัวเรียกเมีย ก็อย่าทำโทษกันก็แล้วกัน บอกแล้วรั้งเอวอ้อนแอ้นเข้ามากอด ก่อนจะนั่งลงบนเตียงแล้วดึงร่างเธอมานั่งตัก เธอเขิน แต่เพราะอยู่ในห้องส่วนตัวกับเขาด้วย จึงไม่เขินมากเท่าที่ควร ทำโทษยังไงดีล่ะคะ เธอเผลอวางมือบนไหล่เขา เขาจึงยิ้มใส่ตาเธอ ดวงตาระยิบระยับ ก็ ถ้าฉันเผลอเรียกเมีย ดา ก็ทำโทษ โดยการหอมแก้มฉันก็แล้วกัน คนเรียกการทำโทษ หยอกเย้าหน้าตาย ทำให้ดาวิกาเม้มปากอิ่มละครเขาขวับ นี่มันเป็นการทำโทษหรอคะเนี่ย บอกเสียงกระเงากระงอด ทำให้เขาหัวเราะชอบใจ เป็นที่รักก็ยังดีกว่าไม่ใช่หรอ เธอพ่นลมออกจากจมูก เป็นที่รักก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว ถ้าเขารักเธอจริงๆนะนะ ไม่ใช่บอกรักไปก็เพราะเมา พอเธอทำท่าคิด เขาก็หอมเธอดังฟอด จนดาวิกาหลุดออกจากภวังค์ สุดท้ายเธอก็หลุดลอยไป พร้อมกับรสหวาน ที่เขามอบให้ ดวงตาสีเทาเข้มหรี่ลง มองริมฝีปากของเธอ เพราะเขายังไม่มีวันอิ่มจากเรือนร่างและความหวานของเธอง่ายๆ ยิ่งรู้ว่าวันนี้เขาอยาก เขาอยากจะกินของหวาน แต่ดันกินได้น้อย เพราะไม่เจริญอาหาร แต่เมียของเขาก็สามารถเป็นของหวาน ผ่านให้เขาเจริญอาหารจริงๆ ดาวิกาเองก็เผลอมองริมฝีปากของเขาอย่างโหยหาเช่นกัน และเมื่อเธอยอมเอนศีรษะเข้าหาเขาก่อน เขาก็บรรจงมอบจุมพิตที่แสนหวาน และสอนให้เธอแลกจูบอันแสนหวานดูดดื่ม เนื้อตัวของเขา กลิ่นหอมของเขา ความกำยำของเขาเป็นของเธอทั้งหมด โดยที่เธอไม่ต้องไขว่คว้า ไม่ต้องหามาจากที่ไหน เหมือนเมื่อก่อนที่เธอได้แต่แอบมองเขา เห็นกล่าวของเขา ที่คนโน้นคนนี้แล้วก็นึกอิจฉาที่เป็นได้แค่เด็กในปกครอง แต่ตอนนี้ไม่ใช่ ร่างบางถูกวางลงบนเตียง เขาสำรวจเธอด้วยปากอุ่นร้อนจนทั่ว และเขาก็สอนให้เธอรู้จักกับเขาบ้าง เมื่อมือเล็กๆของเธอได้กอด ได้สัมผัสร่างกายสมชายชาตรีของเขาอย่างเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ขณะที่เขาไม่เคยพอใจ เขาจับบังคับมือน้อยๆมาทำความรู้จักกับน้องชาย ที่ร้อนรุ่มของเขา สัมผัสแรกค่อนข้างร้อน และแข็งแรง สาวน้อยหวั่นใจนิดๆ แต่เมื่อเขาปลอบใจเธอ เธอก็พอจะจำใจและทำความรู้จักกับมันได้ และมันก็ผงกหัวตอบรับเธอเป็นอย่างดี เขาส่งเสียงครางในลำคอ จะดีแค่ไหนหนอ ถ้าเธอจะทำความรู้จักเขาด้วยปากอิ่มจิ้มลิ้ม มันจะรวดเร็วไปหรือเปล่า ธนนท์กลัวสาวตื่น ยังมีเวลาเรียนรู้อีกเยอะ ว่าแล้วเขาก็รีบจัดการร่วมรักอย่างไม่เร่งร้อน เอาไว้ก่อนเถอะ เอาไว้เขาจะสอนให้เธอแบบถึงพริกถึงขิง เพราะเท่านี้เธอก็ทำให้เขาทั้งรักทั้งหลงจนหัวปักหัวปั๊มเสียแล้ว จบแล้วนะคะ ใช้เวลาไป สิบหก นาทีครึ่งเนาะ ก็ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ อ๋อขออภัยสำหรับการติดขัดเนาะ เพราะว่าตาเขียนจริงๆค่ะ คือเขียนโดยการใช้ปากกากับกระดาษเนาะ มันก็ต้องมีบ้างนะคะ ที่จะอ่านผิดอ่านพลาดนะคะ ก็แค่ขนาดตัวพิมพ์คุณยังอ่านผิดเลยเนาะ นับภาษาอะไรนะคะ ถ้ามีใครถามว่ามีกี่ตอนตายังตอบไม่ถูกเนาะ เพราะว่าตายังเขียนอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็หวังว่าคงจะไม่โกรธถ้าใครหาคลิปไหนของตาไม่เจอนะคะ เข้าไปหาได้ใน playlist ในช่องของตาเลยเนาะ ก็ตายังขอร้องเช่นเดิมนะคะ ในเมื่อคุณ อ่า แค่เสียค่าอินเทอร์เน็ตมาดูตาก็อย่างน้อยก็ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาหน่อยก็แล้วกันนะคะ ช่วยเหลือตาบ้างก็ยังดีเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะตายังขายนิยายในไลน์อยู่เนาะ ถ้าใครสนใจอยากฟังนะคะ เป็นนิยายของคนอื่นนะคะ แต่เป็นเสียงพากย์ของตาเนาะ ก็มีราคาให้เลือกตั้งแต่ ห้าสิบเก้า บาท ถึง แปดสิบเก้า บาท แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท อ่ะ รักร้อนหลากสีนะ ที่ตาลบไปในช่องแมวเนาะ ก็มีนะคะ รวมถึงเรื่องก่อนหน้านั้นด้วยเนาะของคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะ ถ้าใครยังสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ Anutta แปดแปด นะคะ A N U T T A แปดแปด นะคะ แล้วก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ พูดคุยกันเนาะ จะได้รู้จักกันขายทางอีเมลนะคะ ขายขาดเลยนะ ตาไม่ได้เก็บเอาไว้ ก็คือตาก็เก็บเอาไว้นั่นแหละ ไว้ขายต่อ แต่ถ้า สำหรับคุณ คุณก็เก็บไว้ฟังตลอดชีพเลย โดยไม่ต้องเสียเงินซ้ำ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ